สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราอยู่กันกับ quest Ringo ตัวปลอมนะครับทุกคนครับหลังจากที่เรานะทุกคนนะไปรับภารกิจสายลับนะครับจากที่ศาลเจ้านะครับทุกคนครับจากใบ ซี เอ็ม ซี มาแล้วนะทุกคนนะเออจน <laughs> กระทั่งนะครับทุกคนครับมันก็มี quest โลกนะครับพอเราไปรับมาอีกเราก็โดนดักตีหัวนะทุกคนนะแล้วก็โดนลากเข้าถ้ำมานะครับเอ่อซึ่งเราก็พบว่าคนที่ดักตีหัวเรามานั่นคือ Ringo ตัวจริงครับทุกคนครับปรากฏว่า Ringo ที่อยู่ในนะทุกคนนะศาลเจ้าคนนั้นนะครับทุกคนครับจริงๆแล้วเป็นตัวปลอมครับเออเป็นอ่าเป็นอะไรนะเป็นพวกฟาตุยแฝงตัวมานะครับทุกคนครับอืมทีนี้เราก็ต้องไปสืบนะครับทุกคนครับเราก็ไปสืบโดยการที่เขาก็ให้เราไปถามไอ้พวกฟาตุยที่มันแฝงตัวอยู่อ่าแฝงตัวนะครับทุกคนครับอยู่ในเมืองนะครับทุกคนครับเอ่อก็พบว่าตัว Ringo ตัวปลอมน่ะทำงานได้ไม่ค่อยคืบหน้านะครับทุกคนครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเอ่อเราก็รู้ตัวนะทุกคนนะเออแล้วก็วันเขาเข้าไม่ถึงกลุ่มนินจานะครับทุกคนครับเออก็เลยนะครับได้รับคำสั่งเหมือนกับว่ากำลังจะให้ได้รับคำสั่งที่ที่อันตรายนะทุกคนนะเสี่ยงชีวิตมากขึ้นนะครับทุกคนครับเราก็เลยไปดักเจอนะทุกคนนะเราก็เลยไปดักเจอซึ่งเราก็พบนะครับทุกคนครับตัวหัวหน้าของเขานะทุกคนนะเออซึ่งกำลังมาสั่งการเขาอยู่นะครับทุกคนครับก็คือจะให้ Ringo นั้นนะครับทุกคนครับ ไป สร้างความนะครับทุกคนครับผิดใจกันระหว่างเกาะวัตาซุมินะครับทุกคนครับกับเกาะนารุคามินะครับเพื่อให้เกิดสงครามขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะเมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็ไปจัดการนะครับทุกคนครับแต่ว่าถ้าเราปล่อยชีวิตเขาไว้นะทุกคนนะเรายังไม่ฆ่าเขานะครับทุกคนครับเพราะตัวเขาเองนี่เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะทำนะทุกคนนะเพราะเขาไม่อยากให้มีผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตนะครับทุกคนครับเออแต่ว่าเนื่องจากเขาเป็นฟาตุยนะทุกคนนะเขาเรียกไม่ได้นะครับเขาก็ขอให้เราฆ่าเขาเถอะนะทุกคนนะเออเขาไม่มีทางเลือกแล้วนะครับทุกคนครับแต่เราก็รับปากว่าจะช่วยเขานะทุกคนนะเราก็เลยให้เขาไปหลบซ่อนตัวก่อนนะครับทุกคนครับแล้วพอเรากลับไปหาอ่า Ringo ตัวจริงนะครับตอนนี้ที่เปลี่ยนชื่อเป็นโมโมโยะนะทุกคนนะเออโมโมโยะก็บอกว่าอยากให้ช่วยกันเหรอเขาก็เออไม่เต็มใจช่วยเท่าไหร่หรอกจะช่วยก็ได้นะก็ไปหาของมาครับเดี๋ยวเขาจะสร้างศพปลอมขึ้นมาให้ครับทุกคนครับหลังจากที่เราให้ศพปลอมนะครับทุกคนครับไปแล้วนะทุกคนนะเราก็พบนะครับทุกคนครับว่าตัว Ringo นั้นโดนโจมตีนะทุกคนนะเออโดนโจมตีโดยฟาตุยนะครับทุกคนครับและเมื่อเราตามไปนะทุกคนนะจนสุดท้ายแล้วเราก็ไปช่วยเขามาได้นะครับทุกคนครับก็พบว่าอ่า Ringo หรือว่าโมโมโยะนั้นก็เสียตาไปข้างหนึ่งแล้วนะทุกคนนะคือคือเขายอมสละนะครับทุกคนรับชีวิตตัวเองทุ่มเทเพื่อช่วย Ringo ตัวปลอมนะครับทุกคนครับเออโดยการแบบแซงว่าอ่าเขาได้สังหาร Ringo ตัวปลอมไปแล้วนั่นเองนะครับทุกคนครับแล้วพวกฟาตุยก็เลยจัดการล้างแค้นนะทุกคนนะก็เลยจิ้มลูกตาเข้าไปข้างหนึ่งนะครับทุกคนครับถ้าเพียงเท่านี้นี่ก็ทำให้อ่า Ringo ตัวปลอมนั้นปลอดภัยจากพวกฟาตุยแล้วพวกว่าพวกฟาตุยก็เชื่อว่าอ่า Ringo ตัวปลอมนั้นโดนอ่าโมโมโยะฆ่าไปแล้วนะครับทุกคนครับเออแต่ว่าตัว Ringo นั้นนะครับทุกคนครับเออไม่สามารถแบบทนอยู่ในชีวิตอ่าเขาก็ทิ้งจดหมายไว้นะทุกคนนะว่าไม่สามารถแบบใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ละเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทรยศครับเป็นคนมาจากอ่า ฟาตุยนะทุกคนนะไม่มีหน้าที่จะอยู่ที่นี่นะครับทุกคนครับก็จะหนีออกเดินทางไปอยู่ที่อื่นนะครับทุกคนครับแต่ว่าตัว Ringo เองนะครับทุกคนครับหรือว่าโมโมโยะเนี่ยก็บอกว่าเขาอยู่ที่ท่าเรือแหละให้รีบไปตามเข้ามาครับเพราะว่าคนนี้ทำหน้าที่ศาลเจ้าได้ดีมากนะทุกคนนะเออแล้วก็ตัวของยาเอะก็อยากให้เขาทำงานที่นี่ด้วยนะครับเราก็เลยต้องไปเกลี้ยกล่อมนะทุกคนนะเออพอไปเกลี้ยกล่อมแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วเอ่อริวด็อกก้านะครับทุกคนครับเออเขาก็อยากจะเป็น Ringo นะอยู่ที่นี่เหมือนกันครับทุกคนครับเพราะว่าเขาก็รักที่นี่นะทุกคนนะสุดท้ายแล้วก็เกลี้ยกล่อมสำเร็จนะครับทุกคนครับเขาก็เลยกลับมาทำหน้าที่เป็น Ringo ที่ศาลเจ้าเหมือนเดิมนะทุกคนนะอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ